เปิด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  ลงทุนพันกว่าบาท
เออขาหักบอสว่ะบอสว่ะ
โอ้บอส
บอสด้วยดี
ไหน
บอสว่ะ
มีระเบิด
ยิงขามัน
แรงแรง
บอสว่ะ
โอ้โหอื้อขอโทษ
เวลาเอ้ยบอสอยู่ข้างล่าง ดินใต้ดิน
มีเสียงตรงบ้านกลาง
อุ้ย
เสียงมาจากทิศห้า ฝั่ง hotel จะมีตัวมาเพราะว่ามันยิงกันตึงตั้งตึงตั้งมาละใช่ใช่ฝั่งคอกม้าฝั่งคอกม้ามาละฝั่งคอกม้า คอกม้า
บอกบอกบอกบอสก็ได้
พี่ติมีแก้ปวดแล้วเพ่
มีมี
มันมาแล้ว ไอ้เชี่ยบอสมาพี่
ยังไงล่ะ
เก็บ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 รีรีรีเร็ว
เอ้ยขอไอ้นี่ดิ dog tag ได้ปะ
เก็บมาเร็วเก็บมาเร็ว reset reset ดันคนต่อ
เปิดพี่ทิ้งไว้ไหนอะ
หน้าตู้เย็นนะแก้ปวด
โอ้ปืนลูกน้องบอสอย่างกลางเลยหน้าตู้เย็นตู้เย็นอยู่ไหนวะพี่เห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงผมไม่มีปืน แต่ลูกซองตอนนี้จากก่อนมีผ่าตัดใครมีผ่าตัดบ้างอันขอหนึ่งดิ
ไม่มีอ่ะ
นี่มานี่
ลองดูในนี้ก่อนมีป่ะ
อยู่สะพานหัก
ไหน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 
มาจากคอกม้า มีตัวคอกม้ามา
อยู่อยู่ปืนใหญ่อยู่ล่างปืนใหญ่อยู่ล่างปืนใหญ่ อยู่คอนเทนเนอร์แดงล่างปืนใหญ่
มอเตอร์เอาผ่าตัดคืน
อยู่ล่างปืนใหญ่นะอยู่ล่างปืนใหญ่ตัวหนึ่ง สองตัวสองตัวสองตัวล่างปืนใหญ่สองตัว ขึ้นปืนใหญ่ตัวนะขึ้นขึ้นวิ่งลงมาแล้ววิ่งลงมาแล้ว
เข้ามาทิศไหนพี่ทิศทิศขอเป็นทิศ
สามสิบ
โอเคเห็นละ
ปืนใหญ่สะพานหักอ่าอยู่คอนเทนเนอร์แดง
มาตรงคอนเทนเนอร์แดงปะ
ใช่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 สองตัวสอง
คอนเทนเนอร์แดงปะ
ต้อง save ปะ
ตัว
เดี๋ยวพี่พี่บอกตำแหน่งผมนะพี่บอกตำแหน่งผมผมจะรอไปไปรอไปรอรูดรอรูดมัน
save ปะ
มอง
ไล่บี้แม่งเป็นแมลงไปเลย
มองไม่เห็นเลย
ปาระเบิดมาวะ
แฝง
แฝงแฝงแฝงชัวร์
คอนเทนเนอร์แดงไม่มี
ไปแล้วปะ
ข้างบนพี่
นี่ไงนอน
คอกม้าทางคอกม้า
นอนอืดอยู่เนี่ย
ออกมา
ตัวหนึ่ง
ออกมา
คอกม้าทางคอกม้าสะพานหักอ่ะข้างบนอ่ะข้างบนสะพานหัก บอทหรือหรือคน มันไปยิงเมื่อกี้ มีหลายเสียงเลย เอ้ยระเบิดไฟระวังใครเล่นอ่ะ
ตายตายบนสะพานตาย
แจ๋ว จริงด้วยเฮียมาหากินนะนี่มาซุ่ม
ตายตายสองแฝง
บนบนคอก
ข้างในอีกข้างในข้างใน
ข้างบนห้องม้าในข้อในข้อแม่ง
บนคอก
แล้ว
เลย
เป็นไงล่ะมึงเจอทีมงานลูก
ระวังตัวพี่อาร์ตระวังตัว
เจอทีมงานลูกซอง
พี่อาร์ตมันอยู่บนชั้นสองมันอยู่ชั้นสองชั้นสอง
มันโกนด้วย
ปืนกลปืนกลระวังเข้ามาประชิดสี่ตัวเข้ามามาพร้อมกันสี่คน
เอา
มาแล้วมันมาแล้วมันลงมาข้างล่างแล้ว
โอ้ย
บนบนบน
เอ้ยมันอยู่ข้างบน ข้างบนมันอยู่มันอยู่ข้างบน
แตก หัวแตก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 แล้วหัวแตกแล้ว
สวยสวยสวย
เป็นไงไอ้ซุยเจอไอ้ซุย
เชี่ยเอ้ยผ่าตัดกูไม่มี
เล่นไวเราก็ตึงกันนะเนี่ยพอเล่นไว
ผ่าตัดผ่าตัดอยู่นี่ผ่าตัดอยู่พื้นผ่าตัดอยู่พื้น อยู่พื้น
เล่น
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
เราเล่นไวเนี่ยโคตรตึงเลย
โอ้ปืนสวยจังเลย
แล้วใครมันจะไปไหวกับเราเล่นอย่างงี้
ไม่แบบนี้ใครจะมาสู้กับเรา
ปืนสวยจังเลย
แบบนี้ใครมัน
เอาปืนพกยิงนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ขอโม้ซะหน่อย
แล้วใครมันจะไปไหวกับเราวะเอ้ยขออันนี้ละกันไหนผ่าตัดอ่ะ
โอ้ไอ้กำ
ผ่าตัดทิ้งไว้ไหน
พื้นพี่พื้นพื้น
ใครเอากระสุนเอ็มแปดศูนย์มา
เล่นแบบนี้แล้วใครมันจะไปไหวกับเราวะ
ยังไม่ได้เก็บตัวแคทเทอร์แดงเลยนะ
เอ็ม
มันไว้เป็นปริศนาเฮ้ยเสียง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  เอส อี แตกแน่เลย E กับข้าง เอส อี กับเนี่ยเนี่ยทิศสิบทิศสิบมาแล้ว
แบบนี้ใครมันจะไปไหวกับเราวะเอ้ยเอ้ยข้างล่างยิงมา
สองห้าห้าก็มา
โดนลุมวะ
สองห้าห้าเป็นแฝงอุ้ย
อุ้ย ไอ้นี่คนไอ้เหี้ยเต็มตีนเลยเหี้ยเต็มหน้ากูเลยสัตว์
เฮ้ยมอบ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 เวลาโดนระเบิดอะให้มอบลงเลยมอบลงแล้วหันตีนใส่ระเบิด
มันวิ่งขึ้นละไอ้เหี้ยนี่
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
มันไม่กล้าขึ้นมาเลย
ไก่ตัวมันเหรอวะ
ไปดูฝั่งนู้นให้ผมเลยนะผมดูฝั่งนี้อยู่
ผมเห็นตัวแฝงวิ่งไปทางสองห้าห้า
อ่าสามห้านะตัวปาระเบิดคือสามห้า
วิ่งไปแล้วอะ เฮ้ยตัวแฝงอีกตัวหนึ่งโอ้ตัวแฝงตัวนี้ไงตัวแฝงตัวนี้ไงมันยังยิงผมอยู่มันกลับมาแล้ว
แทงอะระวัง
มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เฮ้ยเต้มันเข้ามาแล้ววะเต้ข้างล่าง
แต่ไม่เลยพี่
เฮ้ยไม่ตาย กระสุนสี่นะเว้ยเฮ้ย
ตาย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 หลบหลบหลบขาหักไอ้เหี้ยขาหัก
มีมีมีตัวมีมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งตรงสองสามห้าห้า
มีแก้ปวดปะขอ
สองสามห้า
ขอแก้ปวดหน่อย ขาหักไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
ไปส่องในรูนั้นน่ะไปส่อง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 นั่นน่ะตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละอุ้ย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 โดนยิงโดนยิง
ลองแล้วผมลองแล้ว
พี่โจขอผ่าตัดหน่อย
ยิงโดนยิงโดนยิงจากรู
ผมหักสองแล้ว
ผมหักสี่เฮ้ยมา
เดี๋ยวผมวิ่งชาร์จให้
โดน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 เข้าโดนเข้า
เยี่ยมไอ้เหี้ย เฮ้ยเอ้ยนี่ได้ผ่าตัดด้วย
หลังเข้าร้อยหกสิบ
ว่ามันเรียกพวก
ใครมันจะมา ใครมันจะมาไหวกับเราวะเนี่ย
มีตัวหนึ่งนะตรงสองแปดห้าสองแปดศูนย์น่ะ
ไอ
เห็นอยู่ตัวแฝงอ่ะ
้
ตรงอื่นไม่เป็นไรผ่าตีนก่อนนะเหี้ยวิ่งได้ก็พอ
นี่กระสุนสี่ยิงแม่งไม่ตายเฮ้ย อาร์ พี เค เมื่อกี้ใช่ป่าวะ
มันตายแล้วผมมีผมเอาไปมา ขาขาก็จะหัก
เล่นแบบนี้ใครมันจะไปไหววะ
<laughs> มียาเลือดไหม
เมื่อกี้ เมื่อกี้กระสุนกระสุนสี่ยิงแม่งสองนัดไม่ตายแฝงเอ้ยยิงแม่ง กดหลายนัดไม่ตายงงมาก
ไอ้เหี้ยลูกซองว่ามันตาย
เขาต้องการผ่าตัดมาที่ผม ขึ้นข้างข้างอยู่นะ
มีสักอันบ้างผ่าตัด
อันยิงตัวที่มันยิงไกลๆผมมาจากตรงไหนอะ
แฝงว่ะ ได้ยิงตายไปแล้ว ลุยต่อแล้วผมอะ
แดง
ไปโมเตลที่เดิมครับ
เนี่ยไปเล่นไหนเนี่ย
หลังโมเตลอะตรงสะพานหักอะ เห็นว่ามันมีตัวยิงกันอยู่เมื่อกี้มีมีมี ครับแป๊บแถวนั้นอ่ะพี่ตีระวังที่มายิงกันแถวนั้น
โอ้ไม่มียาเลย
วิ่งไหมวิ่งไปบ้านพักดีกว่าไหมเฮ้ยมีสัญญาณขึ้นทางนี้ บอด
บอดป่ะพี่
บอดบอดบอดวิ่งไปบ้านพักปะ
เดี๋ยวไปหายาปั๊มก่อน
มีคนตายตรงนี้ว่ะ
สิบห้าสิบห้าสิบห้ามีเสียงห้าบอด
บอดก็บอกอยู่ว่าบอด
หรือตัวแฝง
ปะ บอดเล็งฝั่งนู้นไม่เจอแต่แฝงไว้เฮีย
อืม
ใน ออกแล้วออกแล้วออกแล้วแฝงแฝง
จ่าแล้ว ตายใจสัตว์โดนกระสุนกูดี
มีอีกตัวปะ
มียา
อุ้ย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 
มียาปะไอ้บ่าวนี่ โอ้โหวัยรุ่นทะลุแก๊ส
ที่ไม่ยิงคนไว้นี่หว่า
ได้ได้ยา
ระดับเลเจนด์ซะด้วยไอ้ผ่าตัดนั้นนี่ไม่หนึ่งว่ะ
มีผ่าตัดตรงนี้อีกสองสองอัน
ไอ้เฮียเขากำลังเปิดเกะเลยสัส ยิงเขาไอ้ควย
เอ้าวอเตอร์ตายเหรอ่ะ
ไม่ตาย
นี่ใครวะเนี่ย
ใจแม่งทำด้วยเฮียอะไรวะเนี่ย เขาเจอกุญแจโมเตลทำไงเนี่ย
แทงอะไรวะ เฮ้ยยาใช้ก่อนอย่าลืมเน็ตกาแฟนะ
เราน่าจะเก็บเราเราน่าจะเก็บหมดแล้วมั้งเหลืออีกตีหนึ่ง
เฮ้ยข้างบนยังไม่เปิดเลย
บอดตายน่าจะเปิดแล้วนะมันเปิดแล้วมันปิดหรือเปล่า
ของยังเยอะอยู่เลย
ศพนั้นมันมีน้ำไหม
เครื่องบินตก
เฮ้ยเฮ้ย
วัยรุ่นลูกซองสองเม็ด
ระวังนะพี่แถวนี้ดักแถวนี้ดักเยอะ
อาร์ บี เค วะน่ะ
แม่งวิ่งไปแล้วแน่เลย โดนคน
ระวังบักระวังบักอันนี้เขาเคลียร์หมดแล้วพี่
ลูกซองคนละสองนัดเอ้ยคนละสี่สิบนัดแม่งวิ่งทั้งแมป
โอ้โหโว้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 
เป็นตาเนี่ยพวกเราโคตรโหดอ่ะเป็นไง
สามศพด้วย
เอาเรื่อง
เรียกหญิงเรียก มีใครตายอีกแล้วเหมือน มีใครตายเอ้ยรอบเป็นพวกเราตายกันนี่หว่าตายสอง
แก๊สพิษ <laughs> ดูแก๊สพิษบนหัวเลย เฮ้ย
เอก
โอ้โหโคตรสวยเลย
ใครมันจะไปไหววะเล่นอย่างนี้